ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ได้ ทรงตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็ปรารภกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือท่านพระมหาโมคคัลลานะ และพระ ปิณฑ ปิณโฑล ภารทวาชะ สองรูปนี้ ซึ่งอยู่ในช่วงซึ่ง ท่านจำพรรษาอยู่ที่ วัดเวฬุวัน กรุงราชคฤห์ มีเศรษฐีคนหนึ่ง ได้ไม้จันทน์เรียกว่าไม้จันแดงที่มีค่า แล้วก็ไปให้ช่างกลึงมาเป็นบาตร เศรษฐีคนนี้ ก็ได้ยินข่าว ว่ามีพระอรหันต์ เยอะแยะไปหมด ก็อยากจะพิสูจน์ว่า ใครเป็นพระอรหันต์ที่แท้จริง เมื่อหลังจากได้บาตรมาแล้ว ก็สั่งให้บริวาร เอาไม้ไผ่ ต่อให้เกิดความสูงขึ้นไปถึงสิบห้าศอก สูงขึ้นไปสิบห้าวาไม่ใช่สิบห้าศอก หลังจากนั้นก็ประกาศ ว่า ถ้าใครเป็นพระอรหันต์ที่แท้จริง ก็จงเหาะเอามาเอาบาตรจาก ไม้ไผ่ซึ่งมีความสูงถึงสิบห้าวา ปรากฏว่าหกวันผ่านไป ไม่มีพระอรหันต์ หรือว่าผู้มีฤทธิ์เดชที่จะไปเอาบาตร ลงมาจากไม้ไผ่ได้ ในเช้าวันหนึ่ง พระเถระทั้งสองรูปที่กล่าวมาข้างต้น ก็ออกไปบิณฑบาต เมื่อออกไปบิณฑบาตก็ พระมหาโมคคัลลานะก็ได้ปรารภว่า เศรษฐีเนี่ยอยากจะเห็นพระอรหันต์ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้ว ยังไม่มีใครเอาบาตรลงมาได้ อย่างนี้มาดูถูกกันเนี่ย ไม่ใช่ดูถูกพระอรหันต์พระเถระสองรูปพระอรหันต์สองรูป แต่พระเถระสองรูปก็ปรารภว่า หมายถึงว่ามีคนมาดูถูกพระพุทธเจ้า พระมหาโมคคัลลานะนั้นมีฤทธิ์อยู่แล้วแต่ไม่อยากจะแสดงฤทธิ์ ก็เลยให้ท่าน ปิณโฑล ทวารชะเนี่ยเหาะขึ้นไปเอาบาตร ก็ออกวนไปเจ็ดรอบเอาบาตรลงมา เศรษฐีก็เกิดความเลื่อมใส แล้วก็มีคน เอาไปพูดกัน พระพุทธเจ้าก็ทรงรู้ว่า มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แต่ก็ตรัสถามพระอานนท์ว่า ทำไมชาวบ้าน จึงส่งเสียงดัง ไปทั่ว พระอานนท์ก็เลยทูลถาม พระพระพุทธเจ้าก็ทูลตอบพระพุทธเจ้าว่า พระท่าน ปิณฑปิณโฑลทวชะเนี่ย เหาะไปเอาบาตรของท่านเศรษฐี ก็เลยมีคนปรารภกัน พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเรียก ท่านปิณโฑล ทวารชะเนี่ยเข้าพบและพระองค์ก็ตรัสถามว่า เธอได้ทำอย่างนั้นหรือ ท่านก็ตอบว่าพระเจ้าค่ะ พระเจ้าก็เลยตรัสห้ามตั้งแต่บัดนั้นว่า ห้ามพระสงฆ์หรือว่าพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนาเนี่ย แสดงฤทธิ์ แล้วพระเจ้าชาติศัตรูก็เลยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ไปตรัสถามพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ตรัสตอบ จนที่สุดพระเจ้าก็เลยถามพระเจ้าชาติศัตรูบ้างว่า ถ้าพระองค์เป็นเจ้าของสวน และมีคนเข้ามาเก็บผลไม้ในสวนของพระองค์พระองค์จะรู้สึกว่ายังไง ก็บอกว่า ก็ต้องลงโทษ เพราะว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของสวน พระเจ้าก็เลยตรัสตอบเหมือนกันว่าที่พระเจ้าชาติศัตรูถามว่า ห้ามพระสงฆ์แสดงฤทธิ์นะไม่เป็นการเผด็จการไปหรือ ไม่เป็นการปิดกั้นไปหรือ พระเจ้าบอกว่าก็เช่นเดียวกันกับพระองค์นั่นแหละเป็นเจ้าของสวน ก็ไม่ยอมให้ใครไปเก็บผลไม้ได้ เช่นเดียวกันกับตถาคต ซึ่งเป็นผู้เป็นเจ้าของสวนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่อนุญาตให้ใครมาเก็บผลไม้ในสวนเช่นเดียวกัน ก็หมายความว่า พระสงฆ์ หรือพระอริยสงฆ์สาวกเนี่ย ไม่สามารถจะไปแสดงฤทธิ์ได้ ถ้าจะทำได้ก็เฉพาะพระพุทธองค์เท่านั้น เหตุผลก็คือต้องการที่จะป้องกัน ไม่ให้มีบุคคลที่ กระทำตัวที่มันเกินความจำเป็น บางคนอาจจะไม่เป็น คนที่มีความรู้ที่แท้จริง ไม่มีฤทธิ์มีเดชที่แท้จริงเข้าไป ทำให้เกิดความเสียหายในหมู่สงฆ์และคณะสงฆ์ พระเจ้าจึงทรงตรัสห้าม แล้วก็มีคน เขาเรียกว่าพวกเดรัจฉี ก็มีเกิดความ พอใจว่าพระพุทธเจ้าห้ามพระสงฆ์แสดงฤทธิ์ ต่อไปเราจะแสดงบ้าง ก็ท้าทายกับพระพุทธเจ้า แล้วพระเจ้าพระเจ้าชาติรูก็เลยมาถามมาตรัสถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์จะแสดงฤทธิ์ไหม พระองค์ว่าจะแสดงฤทธิ์เหมือนกัน แต่ไม่ใช่แสดงที่ เวฬุวันจะไปแสดงที่อื่น ที่สุดพวกเดรัจฉีก็ได้ข่าว ว่าพระเจ้าไม่แสดงฤทธิ์ที่นี่แล้วจะไปแสดงที่อื่นแล้ว ก็ติดตามพระพุทธเจ้าไป จนไปถึงพระเชตวัน ซึ่งเป็นคนเป็นคนละเมืองแล้วจากกรุงราชคฤห์ไปที่กรุงสาวัตถี พระเจ้าเนี่ยก็เลยแสดงฤทธิ์ แต่ก่อนที่จะแสดงฤทธิ์เนี่ย ก็ยังไม่ถึงกำหนดเวลา จนกระทั่งถึงวันขึ้น วันเพ็ญเดือนสิบห้าค่ำเดือนแปด คือวันที่ เข้าพรรษา ก็มีคนอยากจะไปแสดงฤทธิ์แทนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงห้าม ตรัสห้ามว่า ไม่ต้อง พระองค์ทรงห้ามไม่ให้ทำ แล้วก็พวกเดรัจฉีทั้งหลายเนี่ย ก็รู้ว่าพระเจ้าจะมาแสดงฤทธิ์ที่สวนมะม่วง ก็พาบริวารลูกศิษย์ไปทำลายต้นมะม่วงหมด ไม่ว่ามะม่วงนั้นจะต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่ ทำลายเสียให้หมด เช้าวันหนึ่งพระพุทธเจ้าออกไป บิณฑบาตกับพระสงฆ์ มีคนเฝ้าสวนของพระราชา คือพระเจ้าปเสนทิโกศล ไปเห็นมะม่วงลูกหนึ่ง มันกำลังสุกอยู่ มีมดแดงเฝ้าอยู่ แล้วก็มีกาตัวหนึ่งเฝ้าที่จะจ้องไปกินมะม่วงลูกนั้น คนที่เฝ้าสวนก็เลยเก็บมะม่วงมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยทรงเสวยมะม่วง โดยที่พระอานนท์จะเป็นผู้ที่จัดอาสนะถวาย หลังจากที่พระองค์ทรงเสวยมะม่วงเสร็จแล้ว พระองค์ก็เริ่ม แสดงฤทธิ์ละตอนนี้ เพราะว่าม่วงมันถูกทำลายไปหมดแล้ว พระองค์ก็ตั้งจิต อธิษฐานไว้ว่า คือให้เศรษฐีนี่เอาเม็ดมะม่วง ที่อยู่เนี่ย เอาไปฝังดินไว้ พระนนท์ก็เอาน้ำมาล้างพระหัตถ์ของพระองค์ลงไปที่เม็ดมะม่วง ไม่นาน เมล็ดมะม่วงก็เจริญงอกงาม แต่กิ่งก้านสาขา ออกไปมาเยอะแยะแล้วก็ออกดอกออกลูก จนกระทั่งลูกมันสุก พวกเดรัจฉีทั้งหลาย เกิดความรู้สึกอับอาย ว่าเราทำลายต้นมะม่วงหมดแล้ว เหตุไฉน พระสมณะโคดม จึงแสดงฤทธิ์แล้วก็ให้มะม่วงมันเจริญเติบโตภายในไม่ถึงวัน แล้วจะยังมีลูกสุกออกมาอีก ชาวบ้านก็เก็บมะม่วงกินกันสนุกสนาน หลังจากนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลกลัวว่าพวกเดรัจฉีจะมาทำลายต้นมะม่วงต้นนี้ ก็เลยจัดทหารมาเฝ้า หลังจากที่พระองค์ได้ทรงแสดงฤทธิ์ ในท่าต่างๆท่ายืนท่าเดินท่านั่งท่านอน พวกเดรัจฉีก็เกิดความอับอาย ที่สุดหัวหน้าของเดรัจฉีก็ เอาหม้อข้าว ก็มีเชือกผูกที่คอตัวเอง กระโดดลงไปในแม่น้ำ ฆ่าตัวตายไป พระพุทธเจ้าก็มาทรงรำลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าในอดีตว่า พระพุทธเจ้าในอดีตเนี่ย หลังจากที่ บรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว มีราชประเพณี มีพุทธประเพณีว่าจะต้องไปแสดงธรรมโปรด พระมารดา ในสวงสวรรค์ ในพรรษาที่เจ็ดเอง พระพุทธองค์หลังจากแสดงฤทธิ์เสร็จแล้ว ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด พระองค์ก็ทรงเสด็จไปที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หายแวบไป ในกลีบเมฆหายไปเลย ในแวบตาหายไปเลย พระองค์ก็ไปทรงสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พอเห็นปุ๊บ ก็เกิดความโสมนัสเกิดความปีติยินดีมีความสุข ก็มีการ เรียกประชุมกันในสวรรค์ เพื่อจะมาเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงมองไปในที่ประชุม ไม่เห็นพระพุทธมารดา ก็เลยถาม ว่าพระพุทธมารดาไปอยู่ที่ตรงไหน เทวดาองค์หนึ่งรู้เข้า ก็เลยไปกราบทูลเชิญพุทธมารดา เข้ามาในสู่ที่ประชุม แล้วก็มานั่งอยู่ข้างหน้าต่อพระพุทธองค์ ในช่วงเวลาสามเดือนเนี่ยช่วงเข้าพรรษาสามเดือน พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ถวายพระพุทธมารดา และเทวดาเทพยดาทั้งหลาย ในสวงสวรรค์ จนกระทั่งครบสามเดือน ก็ เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาพูดย่อๆนะโยมนะ ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทีนี้มีประชาชนที่ ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าตลอดเวลาสามเดือน ก็เลยมาเข้า ในวัดแล้วก็ถาม พระโมคพระพระมหาโมคคัลลานะก็เลยตรัสตอบว่าตอนนี้พระพุทธองค์ทรง โปรดพระมารดาอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็จะเสด็จลงมา สู่โลกมนุษย์ ในวันมหาปวารณาคือวันออกพรรษา ที่ญาติโยมมาในวันนี้จะมาความเป็นบุญ ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ในวันออกพรรษา คือวันนี้แหละ วันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด เมื่อ ประชาชน เข้ามาแล้วก็มาถามพระมหาโมคคัลลานะ ก็เลยไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พระองค์จะเสด็จลงจากชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ณที่ไหน ชาวบ้าน ก็ประท้วงกันอยู่เยอะ ถ้าไม่บอกก็จะไม่ยอมออกจากวัด จะเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ คนเป็นจำนวนมากไม่ใช่มากแค่นี้ หลายล้านเท่าในวัดพระศรี ที่สุดพระมหาโมคคัลลานะก็เลยต้องไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์จะเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ณที่ไหน พระเจ้าก็ถามพระโมคคัลลานะตอบว่า เอ้า แล้วพระสารีบุตรซึ่งเป็นพี่ชายของเธออยู่ณที่ไหน พระมหาโมคคัลลานะก็ได้ตรัสทูลตอบพระพุทธองค์ว่า ตอนนี้พระสารีบุตร อยู่ที่เมืองสักกัดสังกสนคร พระเจ้าบอกว่าเราก็จะเสด็จลงไปณที่ตรงนั้นแหละ ที่เมืองสังกสนคร ถ้าประชาชนหรือว่าใครอยากจะเฝ้าพระองค์ ก็ให้ไปที่นั่น ประชาชนก็ดีอกดีใจ จะได้เข้าเฝ้าหรือได้เห็นพระพุทธเจ้า เสด็จลงมาจากสวรรค์ดาวดึงส์ วันนี้ก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เรียกว่า วันพระเจ้าหรือว่าที่พระพุทธเจ้าทรงเปิดโลก วันนี้ โลกของเทวดา โลกของมนุษย์ และนรกสวรรค์ทั้งหลายจะมองเห็นกันหมด ไม่มีสิ่งใดมากีดขวางหรือว่าขัดขวางมาปิดบัง นรกก็จะมองเห็นสวรรค์ เห็นเทวดา เทวดาก็จะมองเห็นนรกเห็นสวรรค์เหมือนกันมนุษย์ก็จะมองเห็นซึ่งกันและกัน ไม่มีสิ่งใดมากีดขวางหรือมาปิดบัง วันนี้จึงมีวันอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลก ดังนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อันนี้เป็นการเล่าพุทธประวัติให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบโดยย่อๆแต่ใครอยากรู้ มากกว่านี้ ก็มาศึกษากัน หรือว่าจะไปดูในพระไตรปิฎกก็ได้ หรือมาวัดพระศรี พระสงฆ์หลายรูป อยู่ณที่ตรงนี้ ก็มาศึกษากับท่านได้หลวงพ่อพระมหาสุนทร พระอาจารย์สุรพัฒน์ ท่านพระมหาสุรศักดิ์ ท่านหลวงพ่อวิทูล ญาติโยมมาศึกษาธรรมะกับท่านได้ จะได้ความรู้ได้บุญ ได้ประโยชน์ อันนี้ ญาติโยมทั้งหลาย นี่เป็นพุทธประวัติที่เล่า นี่เป็นพุทธประเพณี ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องไปทรงโปรด พระมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไม่เฉพาะพระพุทธมารดาเท่านั้นที่ได้ดวงตาเห็นธรรม แต่เทวดา ไม่ว่าพระอินทร์พระพรหม หรือว่าท้าว มหาพรหมทั้งหลายในสวงสวรรค์ ในเทวโลก ย่อมได้รับ รสของพระธรรมของพระพุทธองค์ ไม่ว่าเทวดาหรือว่าพระอินทร์พระพรหมยังเป็นผู้ที่ อยู่ในวัฏสงสาร คืออยู่ใน การเกิดการแก่และตาย ยังไม่หลุดพ้นจากการเกิดและการแก่และตายได้ เช่นเดียวกันกับพวกเรา แต่การที่จะไปเกิดเป็น เทวดาหรือว่าเป็นนางเทพธิดาในสวงสวรรค์ได้ ก็ต้องด้วย ทานด้วยศีลด้วยภาวนา อย่างญาติโยมที่มาวัดในวันนี้ คนที่จะไปเกิดในสวรรค์น่าจะมากที่สุดก็คือพวกอุบาสิกา อุบาสกก็มีเหมือนกันแต่คงจะมาก ไม่เท่ากับอุบาสิกา เพราะว่าอุบาสกมาแล้วส่วนมาก น้อยมากบางคนมาแค่ขับรถประส่ง แม่บ้านแล้วก็กลับไปที่อื่น สังเกตได้ว่าญาติโยมมาวัดพระศรีหรือว่าวัดไหนๆก็ตาม ส่วนมากจะเป็นโยมอุบาสิกาซะเยอะ ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายอย่าประมาท ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ยังประโยชน์ของท่านด้วยความอดทนด้วยความอดกลั้นด้วยความขยัน ด้วยความรักด้วยความตั้งใจ ให้เกิดแต่คุณงามความดี วันนี้ท่านทั้งหลาย ได้น้อมกายน้อมใจของท่านเข้ามา สู่การปฏิบัติ ด้วยการฟังธรรม ด้วยการสมาทานศีล ด้วยการสวดมนต์ถวายพรพระ ด้วยการถวายต้นผ้าป่า ถวายภัตตาหาร ข้าวหวานบิณฑบาตแด่พระสงฆ์ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นทานบารมี เป็นศีลบารมี มาศึกษาปฏิบัติก็เป็นปฏิบัติบูชา เป็นภาวนา เป็นการสะสมคุณงามความดี ความดีวันนี้ที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติ ย่อมนำมาซึ่งความสุข ความสุขอย่างนี้ท่านไม่สามารถจะไปซื้อหาได้ที่อื่น จะหาได้เมื่อท่านปฏิบัติ ศีลสมาธิและปัญญา ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน อยู่ที่วัด จะอยู่ที่ไหนไหนก็ตามอยู่บนรถเมล์รถไฟบนเครื่องบิน ถ้าท่านมีสติคือการระลึกได้ก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำ ถ้ามีสัมปชัญญะ คือรู้สึกตัวขณะที่กำลังคิดกำลังพูดกำลังทำ แล้วนำจิตของท่านไปอยู่ที่อารมณ์เดียวคือปัจจุบัน รู้ตัวว่าเรากำลังคิดอะไร กำลังพูดอะไรกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าการคิดการพูดการกระทำของท่านนั้น ไม่เป็นประโยชน์มันเป็นโทษกับตัวท่าน ทำให้ท่านต้องลำบากต้องเป็นทุกข์หรือจมอยู่ในกองทุกข์ จงละจงลดและเลิก งดเว้นให้เด็ดขาด ป้องกันอย่าให้เกิดขึ้นอีก แต่ถ้าความคิดใด การพูดใดการกระทำใดที่เป็นประโยชน์กับท่าน ท่านจงคิดให้มากมาก พูดให้มากและปฏิบัติให้มาก ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นบุญเป็นกุศล สะสมไว้เยอะๆป้องกันอย่าให้บาปมันเกิดขึ้น เปิดประตูแห่งบุญ ให้เข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ท่านจะร่มเย็นเป็นสุข ท่านจะนอนเป็นสุขตื่นเป็นสุขเดินเป็นสุขนั่งเป็นสุขนอนเป็นสุขทำการงานเป็นสุขอยู่กับทุกๆคนเป็นสุขหมด ท่านจะไม่หงุดหงิดของท่านจะสงบสะอาดและสว่าง ไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่าน อันนี้ก็ถือว่า ท่านเป็นผู้มีโชค โชคที่สามารถเอาชนะความชั่วร้ายต่างๆได้ ป้องกันไม่ให้ความชั่วร้ายมันเกิดขึ้นในใจของท่าน ใจของท่านมั่นคงอยู่ในความดี ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปจนกระทั่งเราหยุดหายใจตายเข้าโลงไป เข้าเตาเผาไปอันนี้แหละโยมเป็นบุญ บุญที่ประเสริฐที่เกิดประโยชน์กับตัวท่านเองถ้าท่านมีพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขถ้าท่านมีครอบครัวครอบครัวท่านจะเหมือนสวรรค์ จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุข ถ้าท่านมีสังคมจะทำให้สังคมร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกัน การงานของท่านจะก้าวหน้าจะเจริญจะได้รับการยกย่องยอมรับเป็นเกียรติเป็นเสน่ห์ในชีวิตของท่าน อันนี้เป็นอาภรณ์เป็นเครื่องประดับ ที่มีคุณค่ามีราคา ไม่เฉพาะเฉพาะราคาจะมีคุณค่าที่ประมาณไม่ได้ ไม่สามารถจะขึ้นตาชั่งหรือบอกได้เท่านั้นเท่านี้แต่มันมีคุณค่ามหาศาล ขอญาติโยมทั้งหลายจงตั้งจิต อธิษฐานเอาบุญกุศลนี้ มาบูชาคุณมารดาบิดาของท่าน คุณปู่ย่าตายายอากงอาม่าของท่าน คุณครูคุณอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทศิลปวิทยาให้กับท่าน และ ที่สุดก็คือเอามาบูชา องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งอยู่ในพระบรมโกศ เป็นบุญกุศลอุทิศให้ถวายให้ เพื่อเป็นเครื่องเทิดทูนแสดงความจงรักภักดี ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขออาราธนาองค์พระศรีรัตนตรัยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้น้อมกายน้อมวาจาและน้อมใจของท่าน เข้ามาประพฤติปฏิบัติณบัดนี้ จงเป็นพลวะสบะเดชะอำนวยอวยชัย ปกป้องคุ้มครองภัยให้ท่านทั้งหลายและครอบครัวของท่าน ญาติพี่น้องหน้าที่โรงงานการงานของท่านจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ ความปลอดภัยและความก้าวหน้าตามที่ท่านปรารถนาตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ เจริญพรเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สา ธุ ทุกดังๆนะโยม วัน